ตุลการมักคุ้นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรังในฐานะโฆษกสบคจังหวัดตรังนะครับพร้อมด้วยแพทย์หญิงทิพย์ลดาบุญชัยนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรังในฐานะรองโฆษกสบคจังหวัดตรังนะครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวนี้ย่างเข้าเดือนที่สามนะครับจังหวัดตรังมีการรายงานผู้ป่วยวันแรกเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้เป็นเดือนที่สอง เดือนที่สามนะครับครบสองเดือนไปเมื่อวานนี้ รายนะครับ มีผู้ป่วยสะสมในการระบาดระลอกใหม่นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับในจำนวนนี้เป็นเพศชาย ห้า รายนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับกลุ่มแรกเป็นผู้ป่วยสัมผัสผู้ผู้สัมผัสผู้ป่วยยืนยันในคลัสเตอร์ภาสินีนะครับซึ่งกลุ่มนี้อยู่ใน แอล คิว นะครับ สี่ ราย อีกหนึ่งรายนะครับเป็นผู้ที่สัมผัสผู้ป่วยโดยที่มีผู้ป่วยจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายนี้นะครับกระจายตามอำเภอและตำบลต่างๆดังต่อไปนี้นะครับที่ตำบลที่อำเภอกันตัง ห้า รายนะครับตำบลละหนึ่งราย ห้า ตำบลนะครับคือตำบลคลองชีล้อมรายพบที่ตำบลทุ่งค่ายนะครับอำเภอปะเหลียนหนึ่งรายพบที่ตำบลปะเหลียนนะครับและที่อำเภอรัศดาหนึ่งรายพบที่ตำบลควนเมานะครับที่อำเภอรัศดานี้เป็นผู้สัมผัสผู้ป่วยยืนยันจากอำเภอบางขันนะครับนะครับตำบลหนองช้างแล่นหนึ่งรายกับตำบลเขากอบสี่รายเป็นคลัสเตอร์พี่เลี้ยงเด็กของอำเภอห้วยยอดนะครับส่วนที่ปากแจ่มนะครับเป็นคลัสเตอร์ถุงมือยางนะครับสำหรับอำเภอเมืองตรังที่ตำบลควนปริงสองรายและตำบลโคกหล่อหนึ่งรายเป็นคลัสเตอร์ถุงมือยาง หมายเลข หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับเป็นหญิงไทยอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับเป็นพี่เลี้ยงเด็กอาศัยอยู่ที่แยกอันดามันนะครับภูมิลำเนาตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับผู้ป่วยรายนี้มีอาการป่วยและไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกแอนติเจนที่โรงพยาบาลเอกชนได้ผลเป็นบวกก็จะทำการ swab ทั้งหมดพร้อมกันนะครับผลจึงยืนยันในวันนี้พร้อมกันทั้งห้ารายนะครับโดยผู้ป่วยที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กเป็นรายดัชนีถือเป็นรายแรกของคลัสเตอร์นะครับมันประวัติความเสี่ยงอยู่ระหว่างการสอบสวนคลัสเตอร์นี้นะครับผมข้ามไปที่หมายเลขสามของวันนี้นะครับหมายเลขสะสม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง เป็นเด็กชายอายุหนึ่งขวบนะครับภูมิลำเนาตำบลเขากอกอำเภอห้วยยอดนะครับอันนี้ประวัติสัมผัสร่วมบ้านนะครับ ผู้ป่วยรายที่สี่กับพี่เลี้ยงเด็กคนนี้นะครับเป็นแม่ถัดมานะครับผู้ป่วยรายที่ห้าของวันนี้หมายเลขสะสม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ นะครับเป็นเพศหญิงอายุ สามสิบสี่ ปีอาชีพรับจ้างภูมิลำเนาตำบลเขากอกอำเภอคนซึ่งสองรายเป็นเด็กอีกหนึ่งรายเป็นแม่นะครับแล้วก็มีคลัสเตอร์ภาสินีซึ่งอยู่ในสถานกักกัน swab คราวที่สองเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีนำเข้าจากอำเภอบางขันหนึ่งรายนะครับอันนี้รายละเอียดของผู้ป่วยในวันนี้โทษนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ รายนะครับพบเป็นผลบวก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ รายนะครับคิดเป็นการตรวจพบเชื้อทั้งสิ้น ห้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ลดลงโดยลำดับนะครับจากเมื่อว่าเรามี แอล คิว ทั้งสิ้น หก แห่งนะครับขณะนี้ที่โรงแรมบัดเจ็ตบายเรือรัศดาใน สี่สิบเก้า ห้องนะครับมีผู้ที่อยู่ใน แอล คิว ทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด รายนะครับโรงแรมธรรมรินทร์จุ หนึ่งร้อยสิบ ห้องนะครับมีผู้ โดนกักกันอยู่ หนึ่ง ร้อยหกสิบ คน หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้องนะครับ มีผู้กักกันอยู่ หนึ่งร้อยเก้า คนนะครับ อันนี้เป็นส่วนของโรงงานศรีตรังโกลฟทั้งสิ้นนะครับ และที่โรงแรมณทับเที่ยงนะครับ จุได้ สี่สิบสี่ ห้อง มีผู้กักกันอยู่ หกสิบเอ็ด คนนะครับ รวมกันที่มีผู้ป่วยกักกันอยู่ในขณะนี้นะครับ แปดร้อยห้าสิบสี่ คน